เอ๊ะไปกินแบบ ไม่เป็นไร ไปแล้ว เดี๋ยวหลบรถไปแล้วเร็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 วหลบรถเพิ่นก่อน รถมาแล้ว เลอะบ้านน่ะ หาเจ้าน่ะ บ่ไปบ่ไปบ่ไปมันเปียกเปียกขา กลับมา ไปแป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้ว กลับไปต้องไปอาบน้ำเป็นการใหญ่แล้วเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ย ไปพรุ่งนี้บ่ได้ ต้องไป ตับฝากไว้กับพี่นุช
ตามฝากไว้กับพี่นุช
เดี๋ยวเพิ่นได้กินตับไปคลุกข้าวเหนียวเพิ่น มาแล้วมาแล้ว รถโดยสารครับ ไป
สวัสดีครับ มาแล้วจ้า กลับบ้านกันเด้อ FC เด้อ
ให้ทองตะก่อน ให้ทองตะก่อน รีบ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ กลับบ้านกันเด้อ FC เด้อ บ้านกันจ้า ขอบคุณมาก